ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย อีกแล้วครับคลิปนี้ อี พี นี้ เป็นเที่ยวที่สองนะครับมาส่งรถ หกล้อนะครับขี้ไก่แกบ อยู่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม สำหรับ ใส่ สวนยูคาลิปตัสนะครับ เดี๋ยวแรกหกร้อยกระสอบนะครับ เตรียมลงกำลังลง งานของเรากำลังลง ขี้ไก่แกบบำรุง สวนยูคาโอ้ดีครับครับ ไม่ต้องใส่เคมีเลย ขี้ไก่ชุดนี้เที่ยวนี้ ขี่ได้หลาย สอบหนักๆยี่สิบโลได้มั้งนี่ สิบแปดถึงยี่สิบกิโลได้ นี่ครับเนี่ยขี้ไก่ครับ ขี้หลายครับแกบน้อย ไม่ต้องถามว่าเหม็นบ่ <laughs> สวัสดีครับพ่อ ว่าได้คนงานบ่พ่อ
โอ้ยหายากให้
อ๋อ โอ้ยขี่เหล่านี่หนักๆแน่งหนักครับขี่มันหลาย
อืม
ขับมาโอ้ยตอดมารุ่นเสียวไปน้ำ
พยายามอย่าให้มันแตกเด้อครับผม
ครับ เสียวไปน้ำอันอยู่นี่
โอเค
มองไตกันแท้มากไหมครับมันโคงเคง
นี่ที่จริงที่จริงออกป้องนี่บ้านน้องย่างเขาโกสมเลยใกล้กว่า
เอาบ่
หลายลืมบอกไปเมื่อนั้นก็ได้
เขาทางไหนพ่อ
นี่ไหมออกเขาต้องออกไปหนีมันเขาเลี้ยวไปหนีเลย
เลี้ยวขวา
เออเลี้ยวขวาแล้วบัดนี้มันมีทางนึงกับเลี้ยวซ้ายตรงนั้นไปเลย
โอ้
บ้านหนองย่างดอนกอยโกสม
ว้าวจะออกบ้านดอนกอยนี่
เออออกบ้านดอนกอยหมู่นี่เนาะดอนกอยเออนั่นแหละ
ครับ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 โอ้ เฮ้ย
โอ้ยมันเลยว่าลืมข้าวอ่ะเดี๋ยวเนาะ
มาทางพี่เนาะ เออ
ไปมาโกสมเลยมันไกล
มันสอดกันได้ผมนึกว่ามันเป็นทางตันแล้วที่นี่ โอ้ก็จะได้มือละจักรถเด็ดมือละจักตันพ่อ
มันละยี่สิบตันถึง
โอ้มือละยี่สิบตันมันตัดง่ายพร้อมเนาะ
ยี่สิบตันยี่สิบห้าตันก็ละ
มันตัดตัดง่ายพร้อม ไม่อยู่ค่า ตรงดีเว้ย ต่อแรกเล่นวะครับนี่
พ่อแม่ต่อไป
ต่อแรกยักปีแล้วครับนี่
สามปีกว่าเกือบสี่ปีถึงละ
สามปีปกติเนี่ยเขาต้องจักปีตัดพอ
มันสี่ปี
ประมาณสี่ปี
สี่ปีถ้าต่อสองนี่ตัดไว้สองปี
ต่อสองสองปี
พอเขาเอาไปเฮ็ดนั่งร้านนะ
อืมโอ้ตัวนี้ไป
ต่อรถประสานลำเนี่ย
เขาตามหาแล้วนี่ไม่ตัวแรกงามๆมึงสิ
เออ ตัดเข้าโรงงานเลย
ตัดเข้าโรงงาน โอ้ ไม้ตรงดีเนาะ
ไอ้